สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดลำปาง กรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้ดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ นโยบายที่หนึ่ง การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดลำปาง ได้ดำเนินการติดตามให้สถานศึกษาในกำกับทุกแห่ง ดำเนินการโครงการความปลอดภัยในสถานศึกษา เอ็ม โอ อี Safety Center เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยให้นักเรียน นักศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยใช้แพลตฟอร์มดิจิทัล เป็นแอปพลิเคชัน เอ็ม โอ อี Safety Center ในการแจ้งเหตุความไม่ปลอดภัย สามารถร้องทุกข์ ร้องเรียน ทางช่องทางศูนย์ความปลอดภัยของกระทรวงศึกษาธิการ และได้ดำเนินการตามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู การรณรงค์สวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จังหวัดลำปาง ทั้งในและนอกองค์กร วางระบบการคุ้มครองดูแลทุกกลุ่มให้รับความปลอดภัย โดยแจ้งให้สถานศึกษาในสังกัดทั้ง สิบสาม แห่ง หนึ่งร้อย ตำบล ปฏิบัติตามมาตรการไวท์โซน สถานศึกษากศน.ปลอดยาเสพติด เรียนรู้โทษของการสูบบุหรี่ไฟฟ้า และกฎหมายใหม่ที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติพืชกระท่อม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สร้างการรับรู้และสำรวจผู้เรียนช่วงอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปี เพื่อรับการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก เอช พี วี ชนิด สี่ สายพันธุ์ ให้กับนักศึกษากศน.รวมทั้งดำเนินการตามมาตรการด้านความปลอดภัยตามสถานการณ์ต่างๆ เช่น โรคระบาด เหตุการณ์ความไม่สงบ เป็นต้น โดยมีภาคีเครือข่ายในพื้นที่ร่วมในการดำเนินงาน เช่น เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร เจ้าหน้าที่อสม เป็นต้น และได้ดำเนินการศึกษา วิเคราะห์ ติดตามประเมินผลการดำเนินงาน เพื่อปรับปรุง พัฒนา และขยายผลต่อไป นโยบายที่สอง การยกระดับคุณภาพการศึกษา สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดลำปาง ดำเนินการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีสาระการเรียนรู้ดังนี้ ทักษะการเรียนรู้พื้นฐานการประกอบอาชีพ ทักษะการดำเนินชีวิต และการพัฒนาสังคมด้วยรูปแบบที่หลากหลาย ซึ่งสถานศึกษาทุกแห่ง โดยครูกศน.ตำบล ออกแบบและจัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถด้านการสื่อสาร การแก้ปัญหา การใช้เทคโนโลยี การคิด และการใช้ทักษะชีวิต และการพัฒนาคุณวุฒิ ยกตัวอย่าง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแจ้ห่ม พัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ เค เอส เอ็ม Master Key Model เพื่อแก้ไขปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เอ็น เน็ต ต่ำ ภายใต้ Math Right Wrong Learning ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงขึ้นเป็นไปตามมาตรฐาน ได้รับคัดเลือกเป็น Best Practice ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ของสกร.จังหวัดลำปาง ด้านการยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา การจัดการศึกษาต่อเนื่อง หลักสูตรอาชีพระยะสั้น ที่จัดตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมายที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับอาชีพ ทักษะชีวิตและการพัฒนาระดับกึ่งฝีมือ และระดับฝีมือที่สอดคล้องกับสภาพ และความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพ หรือเพิ่มพูนรายได้ การศึกษาตามอัธยาศัย โดยมีห้องสมุดประชาชนอำเภอ สิบสาม แห่ง และห้องสมุดประชาชนจังหวัด หนึ่ง แห่ง และกศน.ตำบล หนึ่งร้อย แห่ง ที่จัดการศึกษาตลอดชีวิต โดยมีกศน.ตำบลปงแสนทอง เป็นต้นแบบการบริหารจัดการกศน.ตำบล ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้รับการคัดเลือกเป็น Best Practice ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสกร.จังหวัดลำปาง ด้านการดำเนินงานกศน.ตำบล นอกจากนี้ กศน.ตำบลบ้านเป้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กศน.ต้นแบบ ห้า ดี Premium Plus ระดับประเทศ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสกร.จังหวัดลำปาง ได้ส่งเสริมให้สถานศึกษาจัดการเรียนรู้ เสริมทักษะดิจิทัลให้กับนักศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ และทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศทางด้าน ไอ ซี ที สถานศึกษาพัฒนาเครื่องมือการวัดและประเมินผล เพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน Assessment for Learning ที่สามารถวัดผลสัมฤทธิ์การเรียนของผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน ยึดหลักการพื้นฐานสองประการ คือการประเมินเพื่อพัฒนาผู้เรียน และเพื่อตัดสินผลการเรียน สถานศึกษาพัฒนาหลักสูตร และออกแบบกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยสอดคล้องกับสภาพและความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพ หรือเพิ่มพูนรายได้ สถานศึกษาทุกแห่งน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบ การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนทั้งสี่ด้าน สู่การปฏิบัติ โดยการส่งเสริมให้ความรู้และทักษะด้านการเงินและการออมให้กับผู้เรียน จัดการเรียนการสอนหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทั้งสามระดับ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจและฝึกทักษะประสบการณ์ที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตประจำวัน นโยบายที่สาม การสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย จุดเน้นที่หนึ่ง การป้องกันเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดลำปาง ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมโอกาสความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการติดตามค้นหาเด็กตกหล่น โดยได้นำข้อมูลนักศึกษาจากสถานศึกษามาตรวจสอบสถานะนักศึกษาที่ลงทะเบียนในภาคเรียนที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ไม่ลงทะเบียนในภาคเรียนที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่ามีนักศึกษาที่หลุดออกจากระบบการศึกษาจำนวน แปดร้อยเก้า ราย ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการของสำนักงานสกรในการสรุปข้อมูลและนำข้อมูลเข้าสู่ระบบพาน้องกลับมาเรียนเพื่อดำเนินการติดตามนักศึกษากลับเข้าสู่ระบบการศึกษาต่อไป นอกจากนี้สถานศึกษาในสังกัดสกรจังหวัดลำปางยังได้จัดการศึกษาให้กับเด็กที่ไม่ประสงค์จะศึกษาในระบบหรือเด็กออกกลางคันในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คนโดยแยกข้อมูลดังนี้กรณีเทียบโอนผลการเรียนระดับประถมศึกษาจำนวนหนึ่งคนและระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวนสิบสามคนกรณีจบการศึกษาในระบบแล้วศึกษาต่อกศน.ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นมีจำนวนหนึ่งร้อยหนึ่งคนและระดับมัธยมศึกษาตอนปลายมีจำนวนสิบหกคน จุดเน้นที่สามผู้เรียนกลุ่มเป้าหมายพิเศษกลุ่มเปราะบางนิสได้รับการศึกษาสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดลำปางได้ดำเนินการจัดการศึกษาให้กับกลุ่มเป้าหมายพิเศษให้ได้รับโอกาสเข้าถึงการศึกษาในการช่วยเหลืออย่างทั่วถึงและได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพโดยได้จัดการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้กับคนที่พิการทหารเกณฑ์ผู้ต้องขังและผู้สูงอายุจุดเน้นที่สี่การจัดการศึกษาในรูปแบบที่หลากหลายเพื่อให้ทุกกลุ่มเข้าถึงการศึกษาการเรียนรู้และการฝึกอาชีพมีการดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพเพื่อเสริมสร้างพัฒนาคนตลอดชีวิตทุกช่วงวัยให้กับกลุ่มเป้าหมายผู้ด้อยผู้พลาดผู้ขาดโอกาสให้ได้รับการพัฒนาสมรรถนะและทักษะในการประกอบอาชีพเพื่อการมีรายได้มีคุณภาพที่ดีภายใต้โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนที่เน้นจัดการศึกษาที่ยึดพื้นที่เป็นฐานในการพัฒนาส่งเสริมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพในรูปแบบกลุ่มสนใจและชั้นเรียนที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและตลาดแรงงานโดยมีกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมรับการอบรมระหว่างไตรมาสที่หนึ่งถึงสองจำนวน สี่พันแปดร้อยแปดสิบ คน นอกจากนี้ยังมีการคัดเลือกผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการกศน.ดีเด่นและกศน.พรีเมียมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มาจากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนเช่นผลิตภัณฑ์สังขยากึ่งสำเร็จรูปจากข้าวไรซ์เบอร์รี่สกร.อำเภอเมืองลำปางผลิตภัณฑ์สามจิ๋วพลังแจ๋วสกร.อำเภอห้างฉัตรกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งสกร.อำเภอแม่ทะ นโยบายที่สี่ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน จุดเน้นที่สาม การพัฒนาสมรรถนะอาชีพ โดยการ reskill upskill และ new skill ในทุกกลุ่มเป้าหมาย รวมทั้งผู้สูงอายุ สถานศึกษาในสังกัดได้ดำเนินการจัดโครงการและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุให้เข้ากับกลุ่มเป้าหมายสิทธิสังคม มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาตลอดชีวิต ในรูปแบบกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตที่หลากหลายใน สี่ มิติ ดังนี้ มิติสุขภาพ มิติสังคม มิติเศรษฐกิจ มิติสภาพแวดล้อม ที่จัดในพื้นที่มีสุขภาวะทางกาย จิต และสมองที่เหมาะสมกับช่วงวัย เพื่อให้ผู้สูงอายุมีสุขภาวะที่ดีขึ้น สามารถดูแลสุขภาพและช่วยเหลือตนเองได้ โดยมีกลุ่มเป้าหมายเข้ารับบริการจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดลำปาง และสถานศึกษาในสังกัด เรายังคงมุ่งมั่นดำเนินงานจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย โดยยึดการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต เพื่อความผาสุกของประชาชนชาวลำปางต่อไป